เมื่อบุญนำพาให้มาพบเจอ แต่ไม่มีวาสนาได้ครองคู่เธอ อย่างไรเสียความรักก็สวยงามเสมอ เรื่องราวความรักของหญิงสาววัยเพ้อฝัน กับรุ่นพี่ปริญญาโทสุดหล่อ ความอบอุ่น ความใส่ใจ take care ดูแลเป็นอย่างดีของเขา ทำให้เธอหลงรักเขาจนหมดหัวใจ แล้ววันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนคนไม่รู้จักกัน เกิดอะไรขึ้น เหตุผลใดเขาจึงทำอย่างนั้น ติดตามรับฟังความรักของทั้งสองได้เลยค่ะ นารินเป็นน้องใหม่ชั้นปีหนึ่ง หน้าตาก็ธรรมดาธรรมดา แต่เธอเป็นคนยิ้มเก่งและดู friendly กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหญิงหรือชาย เธอชอบเล่นวอลเลย์บอลเป็นชีวิตจิตใจ หลังเลิกเรียนทุกเย็นนารินก็จะยังไม่ทำการบ้าน แต่กลับถือวอลเลย์บอลคู่ใจไปสนามกีฬาทันที ที่นั่นเป็นสนามกีฬาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอื่น นารินติดตามภูริเพื่อนชายของเธอไป และภูริก็คือครูคนแรกที่สอนให้เธอเล่นวอลเลย์บอล เขาเป็นนักกีฬาตัวเต็งของมหาวิทยาลัย ทั้งเรียนหนังสือเก่งและเล่นกีฬาเก่ง เป็นความโชคดีของนารินที่ได้เป็นเพื่อนของเขา นารินนั้นในสมัยเรียนมัธยม เป็นแค่เด็กเนิร์ดคนหนึ่ง เธอเกลียดวิชาพละที่สุด เพราะเธอแทบเล่นกีฬาอะไรไม่เป็นสักอย่าง แต่พอได้มาเป็นเพื่อนกับภูริ เขาชักชวนให้เธอมาออกกำลังกายและสอนให้เธอเล่นกีฬาวอลเลย์บอล หลังจากที่ภูริมั่นใจแล้วว่านารินมี skill การเล่นพอประมาณ เขาก็พาเธอลงเล่นในสนามกับเพื่อนๆคนอื่นในทีม ในสนามทุกคนต่างจ้องมาที่น้องใหม่ ซึ่งวันนี้ลงเล่นในสนามร่วมกับคนอื่นๆ พวกเขาพอคุ้นหน้าเธออยู่บ้าง เพราะเธอฝึกซ้อมอยู่ข้างสนามของพวกเขานั่นเอง ทุกคนในนี้เล่นเก่งกันหมด ตบลูกบอลแต่ละทีแทบจะจมลงในพื้นปูน นารินเป็นน้องใหม่อ่อนหัด ในสนามนี้เธอเกรงและประหม่าไปหมด แต่ทุกคนในสนามก็ใจดีพอที่จะไม่ตบใส่เธอ เมื่อส่งลูกมาให้เธอก็มักจะเป็นลูกเสิร์ฟ soft ๆ ซึ่งนารินก็ตั้งรับได้ดีระดับหนึ่ง เธอหัดตบบ้างเป็นบางครั้ง และสามารถพัฒนาตัวเองได้ภายในเวลาไม่กี่วัน หลังจากนั้นไม่นานเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสนามนี้ไป เธอหลงรักกีฬานี้แล้ว แต่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เธอมาที่นี่ทุกวัน ก็น่าจะเป็นรุ่นพี่รูปหล่อคนนั้นเสียมากกว่า เธอแอบชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น เขาสูง หล่อ ผิวขาว ผมดกดำเป็นมันวาว ตัดผมรองทรงยิ่งรับกับใบหน้าหล่อเหลาของเขายิ่งนัก ในขณะเล่นในสนาม เหมือนเขาจะส่งลูกวอลเลย์บอลมาให้เธอบ่อยๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรือความจงใจกันแน่ เธอคิดในใจอยากให้เขาคนนั้นไม่มีใครจังเลย แต่ผู้ชายที่ดูดีทุกอย่างอย่างเขา จะไม่มีเจ้าของหัวใจก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เธอจึงได้แต่หักห้ามใจและพยายามวางเฉยกับเขา เย็นวันหนึ่งขณะที่เธอเล่นวอลเลย์บอลอยู่คนเดียว สายตาเธอก็เหลือบไปเห็นว่าพี่เขาคนนั้นกำลังเดินเข้ามา เธอทักทายตามประสาเพื่อนร่วมสนาม ไม่คิดว่าเขาจะให้เธอส่งวอลเลย์บอลให้ และทั้งสองก็ซ้อมไปด้วยกัน ส่งลูกกันไปมา เขาสองคนเล่นได้ลงตัวมากๆ จังหวะการตบ การรับการรุกลงตัวไปหมด หลังจากวันนั้นนลินก็ไม่อาจหักห้ามใจให้หลงรักเขาได้อีก ไม่รู้ว่าด้วยความบังเอิญหรือจงใจ เขาขอยืมลูกวอลเลย์บอลของเธอหลังเลิกสนามวันนั้น โดยอ้างว่า ลูกวอลเลย์บอลของเขารั่วและยังไม่ได้เติมลม นลินแอบยิ้มอย่างดีใจที่วอลเลย์บอลของเธอจะไปอยู่ที่เขา เพราะหัวใจของเธอนั้นไปอยู่ที่เขาตั้งนานแล้ว หลังจากวันนั้นนลินก็ไม่ได้ไปที่สนามอีก เพราะเธอใกล้สอบและต้องรีบเคลียร์รายงานที่ค้างให้เสร็จ เวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์ที่ลูกวอลเลย์บอลของเธออยู่ที่พี่เขา ไม่ว่าเวลานานเท่าไหร่ เธอก็เต็มใจให้เขายืมไป เธอรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้ใกล้ชิดเขาเสียด้วยซ้ำ ภูริตอนนี้นั้นก็วุ่นๆอยู่กับการเตรียมตัวสอบด้วยเช่นกัน เขาจึงไม่ได้ไปที่สนามบ่อยอย่างแต่ก่อน แต่ก็ยังได้ไปมากกว่านาริน ซึ่งไม่ได้ไปเลยตั้งแต่ใกล้สอบกลางภาค จู่ๆ ภูริก็ยื่นกระดาษใบเล็กๆให้นาริน เธอรีบหยิบมาดูด้วยความสงสัยว่า ข้อความข้างในคืออะไร เธอเปิดดูเป็นเบอร์โทรศัพท์ ของใครหรอ นารินถามด้วยความสงสัย ของพี่กวินน่ะ ใครหรอ นารินไม่รู้ว่าใครคือกวิน อ้าว ก็คนที่เธอให้ยืมวอลเลย์บอลไง ภูริแปลกใจเล็กน้อยที่ทั้งสองคนยังไม่รู้จักชื่อกัน อ๋อ พี่เขาชื่อกวินเหรอ เล่นด้วยกันแต่ไม่เคยถามชื่อพี่เขาเลยอะ แล้วนี่ทำไมแกให้เบอร์เรามาล่ะ เธอถามด้วยความสงสัย แต่ในใจเธอตื่นเต้นดีใจมีความสุขอย่างที่สุด เห็นเขาบอกว่าจะคืนวอลเลย์บอลให้เธอ แต่ไม่เห็นเธอที่สนามเลย ก็เลยฝากเบอร์ไว้ว่าถ้าวันไหนอยากได้คืนก็ให้โทรบอกเขา ภูริอธิบาย เขารู้แล้วล่ะว่ารุ่นพี่คนนี้น่าจะชอบเพื่อนสาวของเขา ไม่งั้นก็คงจะฝากลูกวอลเลย์บอลให้เขาเอามาให้แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไร ภูริเองก็มองนารินเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น ถ้าทั้งสองคนนี้ชอบพอกันจริงๆ เขาก็พร้อมเป็นสะพานให้อยู่แล้ว หลังจากวันนั้นนารินก็ไม่ได้โทรหาพี่กวิน ทั้งๆที่อยากจะโทรไปใจขาด แต่เธอเองต่างหากที่ต้องรีบอ่านหนังสือสอบ ไม่มีเวลาออกไปเล่นข้างนอกเลย เธออดทนจนสอบกลางภาควันสุดท้ายเสร็จ เธอรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปสนามวอลเลย์บอลทันที ไม่นานพี่กวินก็มาถึง เขามาถึงสนามก่อนคนอื่นอีกแล้ว ทั้งสองซ้อมด้วยกันอีก คราวนี้พวกเขาพูดคุยกันทำความรู้จักกันมากขึ้น กวินเองก็เริ่มสนใจเด็กสาวคนนี้ เธอสดใสร่าเริง ยิ้มเก่ง คุยด้วยแล้วสบายใจ ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายความเครียดจากเรื่องเรียนปริญญาโท ซึ่งตอนนี้เขากำลังโดนอาจารย์กดดันเรื่องงานวิจัย ไม่นานทั้งสองก็สนิทสนมกันมากขึ้น วันหนึ่งหลังเลิกสนาม ทุกคนแยกย้ายกันกลับ ยกเว้นนลิน เธอได้กลิ่นหอมของดอกไม้ข้างสนาม จึงเดินตามหาว่ากลิ่นนั้นมาจากต้นไม้ต้นไหน เธออยากรู้ว่า กลิ่นหอมแบบนี้เป็นดอกไม้อะไร เมื่อลมพัดโชยมา กลิ่นมันช่างหอมจับใจเหลือเกิน เธอเดินดูและดมดอกไม้มา เพื่อจะตามหาเจ้าของกลิ่นหอมนั้น และเจอว่าเป็นไม้พุ่ม ดอกสีขาว เธอเพลิดเพลินกับการเดินดมกลิ่นหอมจากดอกไม้ช่อแล้วช่อเล่า ทันใดนั่นเอง เธอก็สังเกตว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเธอ พี่กวินนี่เอง น้องเห็นพี่เดินกลับไปแล้วตะกี้ นารินทักทายเขา พี่ไปซื้อน้ำมาน่ะ อ่ะ นี่ของเธอหนึ่งขวด เขายื่นชามะนาวให้เธอ นารินรับไว้ด้วยความดีใจ แต่เธอก็กำลังมีความสุขกับการดมกลิ่นดอกไม้ไม่ได้หยุด ทั้งดีใจทั้งมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ที่ได้อยู่ท่ามกลางพุ่มดอกไม้ พร้อมกับผู้ชายที่เธอหลงรัก ดอกไม้นี้หอมมากเลยค่ะ พี่กวินรู้จักไหมคะว่าคือดอกอะไร นารินหันไปถามเขา อ้าว นารินไม่รู้จักหรอ นี่ดอกโมก กวินตอบพร้อมมองหน้าเธอ นารินหลบตาของกวิน พี่เก่งจังเลย เป็นผู้ชายแต่รู้จักชื่อดอกไม้นี้ด้วย เธอพูดชมเขากลบเกลื่อนอาการเขินอาย ในใจเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ปกติเธอก็ปลื้มพี่เขาอยู่แล้ว พี่เขากำลังเรียนปริญญาโทอยู่ ทั้งหล่อ ทั้งเก่งเรื่องการเรียนและกีฬา แถมเล่นกีตาร์เป็นอีกต่างหาก เป็นผู้ชายที่ perfect สุดๆคนหนึ่งเลย ยากที่สาวๆจะปล่อยให้หัวใจของเขายังว่าง แต่ท่าทีของพี่กวินที่ทำกับเธอ ก็เหมือนกับเขามีใจให้เธอเช่นกัน นี่เป็นโอกาสดีที่สุดที่เธอจะรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีถามเขาออกไป เพราะถ้าจะฝากให้เพื่อนถาม เธอก็อายไม่ต่างกัน เธอตัดสินใจถามด้วยตัวเองเสียเลยดีกว่า พี่กวินมีใครหรือยังคะ นารินหันไปถามเพราะมองหน้าเขา และรอคำตอบด้วยใจที่ลุ้นอย่างมาก ถ้าเขามีเจ้าของแล้ว เธอก็พร้อมที่จะเป็นแค่น้องสาวในสนามแห่งนี้ จะได้หักห้ามใจไม่เตลิดไปไกลกว่านี้ แต่ถ้าเขายังไม่มีใคร เธอก็จะได้มีความหวังกับเขามากขึ้น ตอนนี้ไม่มีใครแล้วครับ กวินตอบ เขาเองก็ชอบในความใสๆและความกล้าของนลิน น้องใหม่ปีหนึ่ง หญิงสาวที่เขาอยู่ใกล้แล้วมีความสุข โลกของเธอมันสีชมพู ไม่มีเรื่องทุกข์เรื่องเครียด ทำให้เขาชอบความรู้สึกเมื่ออยู่ใกล้เธอ เขาเองไม่กล้าที่จะเอ่ยถามเธอประโยคนี้ แต่เมื่อเธอถามเขามาก่อน เขาก็แอบดีใจไม่น้อยเลย กวินเล่าเรื่องราวความรักต่างสถาบันของเขาและแฟนคนแรกให้นลินฟัง ความห่างไกลทำให้เขาโดนแทงข้างหลังจากแฟนสาวของเขา ซึ่งเธอไปคบกับเพื่อนชายร่วมห้องของเธอ เป็นเวลาหนึ่งปี กว่าที่กวินจะได้รู้ความจริง เมื่อรู้ความจริงผู้หญิงก็เลือกคบเพื่อนชายของเธอ โดยให้เหตุผลว่า เธอทนกับความห่างไกลไม่ไหว เพื่อนชายคนนั้นสามารถเติมเต็มชีวิตเธอได้ดีกว่ากวิน ทั้งสองจึงได้เลิกลากันไปตั้งแต่เรียนชั้นปีสุดท้ายของปริญญาตรี หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจสอบเรียนต่อปริญญาโทที่มหาลัยเดิม นารินได้ฟังเรื่องราวก็ทั้งสงสารเขา ทั้งดีใจที่ตอนนี้หัวใจของเขายังไม่มีใคร หลังจากวันนั้น กวินก็ไม่ได้เอ่ยปากขอเธอเป็นแฟน แต่ทั้งคู่ก็เปิดใจคุยกันถึงเรื่องส่วนตัวแบบนี้ ก็คงเป็นคำตอบที่จะศึกษาดูใจกันแล้ว จากวันนั้นมา นารินก็อยู่กับพี่กวินตลอด หลังเลิกเล่นในสนาม เธอและเขาก็ไปทานอาหารเย็นด้วยกัน นั่งทานขนมกินเล่นริมสนามฟุตบอลบ้าง ยังมีที่กวินดีดกีตาร์ริมสนามฟุตบอลให้เธอฟัง หนึ่งเดือนผ่านไป กวินชวนนารินไปเที่ยวที่สวนสาธารณะ พวกเขานั่งรถประจำทางไปด้วยกัน ระหว่างทางไปกลับที่เที่ยวด้วยกัน นารินได้เห็นถึงความเป็นสุภาพบุรุษของเขาตลอด ทุกๆการกระทำ เขาเป็นผู้ชายในสเปคของเธอทุกอย่าง นับวันเธอยิ่งหลงรักเขามากขึ้นมากขึ้นตามกาลเวลา นารินเองก็ชอบทำกับข้าวแสดงฝีมือการทำอาหารให้กวินได้ชิมบ่อยๆ กวินก็ยังชมเธอว่าตอนนี้เขาชอบฝีมือการทำอาหารของเธอมาก จนทานอาหารที่โรงอาหารในมหาวิทยาลัยไม่อร่อยอีกต่อไป ทำเอานารินทั้งขำทั้งอมยิ้มจนแก้มปริ ชายหนุ่มหญิงสาวใกล้ชิดกัน ธรรมดาที่วันหนึ่งเมื่อความรักสุกงอม เขาทั้งสองก็จะตกเป็นของกันและกัน กวินกระซิบข้างหูเธอว่า เป็นของผมนะ นารินนั้นทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว ทั้งสุขและทุกข์ปนเปกันไปหมด เธอรักเขามากและอยากเป็นคนรักของเขา แต่เธอยังเป็นสาวพรหมจรรย์ เธอไม่เคยมีแฟนมาก่อน กวินเป็นแฟนคนแรกของเธอ ด้วยอารมณ์สับสน เธอจึงตอบเขาไปด้วยความรู้สึกจากใจว่า ถ้าน้องให้พี่ก็เพราะน้องรักพี่มากนะคะ กวินหยุดนิ่งทันทีเมื่อได้ฟังคำตอบของนาริน เธอช่างบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ บริสุทธิ์เกินกว่าที่เขาจะมาทำลายมัน คืนนั้นกวินได้แต่นอนกอดเธอไว้ เขาหักห้ามใจตัวเองและข่มตาข่มใจจนรุ่งสาง นารินนอนหลับภายใต้อ้อมกอดอันอบอุ่นของเขา ความรู้จักยับยั้งชั่งใจและความเป็นสุภาพบุรุษของเขา ยิ่งทำให้เขาครอบครองใจเธอไปแล้วทั้งดวง หลังจากวันนั้นนารินก็ชวนเขามาทานข้าวเย็นด้วยกันอีก แต่กวินบอกว่า เขาต้องเร่งทำงานวิจัยมากขึ้น ช่วงนี้ไม่มีเวลามาหาเธอเลย นารินสงสารเขาที่โดนอาจารย์กดดัน เธอจึงทำกับข้าวไปให้เขา และโทรเรียกเขาให้ลงมาเอาไป เขาเดินมาข้างหลัง มองหญิงสาวผู้ใสซื่อที่ยืนอยู่หน้าเขา เขารู้ว่าเธอรักเขาแล้ว ส่วนเขานั้นต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้หลงรักเธอ เขากอดเธอไว้ในอ้อมแขน อยากกอดเธอไว้นานๆ ให้อ้อมกอดของเขานั้นอบอุ่นหัวใจและให้เธอจดจำไปตลอด นารินเคลิ้มในอ้อมกอดเขา มันช่างอบอุ่นใจอย่างที่เธอไม่เคยพบมาก่อน รักครั้งแรกทำให้ใจเธอเป็นสุข และโลกทั้งใบของเธอเป็นสีชมพู ทุกครั้งที่นารินชวนเขามาที่ห้องพัก กวินก็ปฏิเสธทุกครั้ง จนเธอเริ่มรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนไปที่เขามี เธอจึงไปหาเขาที่อาคารวิจัยอีกครั้ง เธออยากถามถึงเหตุผลที่เขาไม่มาหาเธอเลย เธออยากฟังเหตุผลจริงๆของเขามากกว่า หรือเธอไม่สวย ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดมากพอที่จะเป็นแฟนของเขา ไม่ว่าเพราะอะไร เธอก็อยากรู้ความจริงมากกว่าการบ่ายเบี่ยงอยู่อย่างนี้ กวินลงมาหาเธอด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม เขาไม่ยิ้มเมื่อเจอเธออย่างทุกครั้งที่ผ่านมา นารินเห็นสีหน้าเขาแล้ว เธอก็น้ำตาซึมอยู่ในใจ เธอเสียใจที่เขาทำสีหน้าเหมือนว่ากำลังโกรธเธอ ที่เธอมารบเร้าจนเขาดูรำคาญ กวินมองหน้านารินอยู่สักครู่ พร้อมเอ่ยปากพูดความจริงออกไป ที่บ้านไม่เห็นด้วยที่พี่จะคบเธอเป็นแฟน ตั้งแต่ที่เราเริ่มคบกัน พี่ก็อยากพาเธอไปรู้จักกับที่บ้าน แต่ครอบครัวพี่เขาอยากให้แต่งงานกับคนเชื้อสายจีนด้วยกัน และพี่ก็เป็นลูกชายคนเดียวของตระกูล พี่ไม่อยากขัดใจพ่อแม่ แล้วก็ไม่อยากทำร้ายเธอ นารินน้ำตาไหลพรากเมื่อได้ฟังคำตอบของกวิน เธอร้องไห้จนสะอื้นเมื่อรู้ว่าความรักของเธอโดนกีดกั้นด้วยเชื้อสายและฐานะ และผู้ชายที่เธอรัก เขาก็เลือกครอบครัว ไม่ได้เลือกเธอ กวินโน้มตัวลงมากอดเธอไว้แน่น เขาเงียบไม่พูดอะไรกับเธอสักคำ ให้อ้อมกอดของเขาปลอบประโลมความเสียใจของเธอ เราแอบคบกันได้ไหมคะ พี่ไม่ต้องแต่งงานกับน้องก็ได้ กว่าน้องจะเรียนจบยังมีเวลาอีกตั้งสี่ปี นารินพูดยื้อเขาไว้ เธอไม่อยากเสียเขาไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เธออยากให้เขาอยู่ข้างๆเธอให้นานที่สุด กวินได้แต่สงสารเธอ เวลาสี่ปีนั้นมันสั้นนิดเดียว เขาจะครอบครองวัยสาวของเธอไว้ แล้วสุดท้ายเขาไม่รับผิดชอบเธอได้อย่างไร เขาไม่ใจร้ายพอที่จะทำตามคำขอของเธอหรอก เขาเอามือลูบหัวเธอ แล้วพูดว่า เด็กน้อยเอ้ย สี่ปีมันเร็วมากนะ เธอจะให้พี่เห็นแก่ตัวขนาดนั้นเชียวหรือ แล้วเวลาที่เธอสูญเปล่าล่ะ ตอนนี้เธออาจจะคิดไม่ได้ แต่เมื่อเธอโตขึ้น เธอก็จะคิดได้เหมือนพี่ตอนนี้ไง นารินกอดเขาไว้แน่น เธอไม่อยากจากเขาไปไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆ เวลานี้ ตอนนี้ เธออยากมีเขาข้างๆ ไม่อยากพรากจากเขาเลย ขนาดตอนนี้เธอยังทำใจไม่ได้ ต่อไปอีกสี่ปีเมื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว ก็จะมีทั้งความรักความผูกพัน เราอาจจะไม่เพียงแค่เสียใจนะครับ เราอาจจะสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้แน่นอน กวินพยายามใช้เหตุผลเพื่อปลอบเธอ ขนาดตอนนี้ทั้งสองไม่ได้ตกเป็นของกันและกัน นารินยังร้องไห้ขนาดนี้ เขามองเห็นว่าสี่ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เขาไม่อยากเป็นผู้ชายที่ทำลายชีวิตเธอ ยอมให้เธอมองเขาว่าเขาใจร้ายตั้งแต่ตอนนี้เสียเลยดีกว่า หลังจากวันนั้น กวินก็หลบหน้าเธอตลอด ไม่อ่านข้อความที่เธอส่งไป เขาต้องการที่จะตัดบัวไม่เหลือใย แต่มันเป็นวิธีที่โหดร้ายที่สุดสำหรับเธอ นารินเอาแต่ร้องไห้ตลอดเวลา เธอทุกข์ใจเมื่อโลกทั้งใบจู่ๆกลายเป็นโลกแห่งความเหน็บหนาวและมืดมิด นารินเฝ้ารอคอยและโหยหากวินตลอด แต่ไร้การตอบรับใดๆจากเขา เหมือนจู่ๆเขาก็หายไปจากชีวิตของเธอ เหมือนดั่งคนไม่รู้จักกัน เวลาหนึ่งปีที่ล่วงเลยไป ด้วยความเจ็บช้ำจากรักครั้งแรกของนาริน แผลใจมันก็เริ่มสมานดีขึ้น นารินหันมาโฟกัสกับเรื่องเรียนของตนเองมากขึ้น เธอเลิกเสียใจและหันมาดูแลตัวเอง เธอเป็นดั่งดอกไม้ที่ขาวบริสุทธิ์ ต้องตาต้องใจผู้ชายหลายคน อาจจะมีสักคนที่จะสามารถเข้ามาแทนที่พี่กวินในหัวใจเธอได้ เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเขาและเธอ จะเป็นความทรงจำสีชมพู ที่ครั้งหนึ่งเคยสว่างสดใสในหัวใจของเขาทั้งสอง เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี เขาจะนึกถึงเธอบ้างไหม สนามวอลเลย์บอลที่รัก